ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ เจรจาขอให้เธอได้โปรดเห็นใจ จงอย่าจากไปไหนขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์ นานๆจะได้เจอคนดีๆได้เป็นฝั่งเป็นฝากันไปสักทีมีลูกกันใช้ท้ายปีต้นปีไม่หวั่น และใจของฉันจะไม่เปลี่ยนผันก็ได้แต่หวังเธอจะคิดเช่นกันอยากให้ความฝันได้กลายเป็นความจริง ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนนี้ และความรักเราที่มี ดังวันนคดี สีชมพู ใครมามองฉันก็อยากจะแช่งให้ตาบอดใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอดแลกเบอร์แลกไลน์ก็ให้กระเป๋าตังหายกระวนกระวายคนที่คนจริต
ถ้าเปรียบให้พี่เป็นยักษ์สีวันนี้พี่คิดจะรักษาพี่จะไม่หลอกน้องเหมือนกับผีจะเป็นเด็กดีที่รักจ๋าพี่จะไม่ดื้อจะไม่ซนไม่ต้องกังวลนักหนาถ้าพี่ใกล้สาวเป็นรัศมีย่อมโดนคนดีพิพากษาถ้าเปรียบให้พี่เป็นปิ่นทองน้องคงเป็นแก้วหน้าม้าถ้าเปรียบให้พี่ดำเหมือนกับเงาะน้องคงจะเหมาะเป็นรจนาถ้าเปรียบให้พี่เป็นคาวีคนดีคงเป็นแม่จันสุดาวรรณคดียังสีชมพูและไอกับยูจะเหลืออะไรล่ะ
ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดีกลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำลายหัวใจ หากมีวันไหนสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยคนนี้ และความรักเราที่มี ดังวันนคดี สีชมพู
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วันนี้ครูเปิดเพลงให้ฟังค่อนข้างจะนานนะคะ เพราะว่าเราจะได้สบายใจในคาบที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าพอนักเรียนเรียนภาษาไทยนักเรียนก็จะหลับใช่ไหมคะ วันนี้ฟังเพลงเพราะๆก็คิดว่าเรามารำลึกถึงวรรณคดีไทยก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงการอ่านและพิจารณาวรรณกรรมเนี่ยครูขอนำเสนอในเรื่องรสในวรรณคดีไทยนะคะสำหรับวรรณคดีไทยนั้นมีรสอยู่สี่ประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง เรามาไปศึกษากันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเข้าใจความหมายของคำว่ารสวรรณคดีนะคะ ในการประพันธ์นะคะ ภาษาไทยในบทประพันธ์นั้น จะมีการแสดงถึงอารมณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งอยู่ในบทประพันธ์ให้ผู้อ่านได้รับรู้ด้วยใจนะคะ แล้วก็พออ่านเนี่ยก็จะได้ฟังนะคะ ถ้อยคำน้ำเสียง การสัมผัสของวรรคตอนของถ้อยคำที่ผู้แต่งได้เขียนเอาไว้นะคะ ในแต่ละวรรคแต่ละตอนนะคะ รสของวรรณคดีเนี่ยก็จะช่วยเสริมให้เกิดมโนภาพ คือเรียกง่ายๆว่าจินตนาการ ฝันแล้วก็คิดคำนึงหลับตาก็เห็นภาพไปด้วย อันนี้สำหรับบุคคลที่แต่งเก่งมากๆนะคะ ผู้อ่านจะได้ซึมซาบแล้วก็ติดตามผู้ที่เขียนไป เอ่อ เป็นลักษณะเห็นภาพพจน์แบบมีชีวิตชีวาจริงเลยจากภาพนี้ก็เป็นเรื่องพระรอนะคะ ก็นี่ก็เป็นพระเพื่อนพระแพงนะคะ ก็เป็นวรรณคดีที่ยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่ง แต่นักเรียนยังไม่ได้เรียนนะคะ นักเรียนอาจจะไปศึกษาเองก็ได้นะคะ เรื่องลิลิตพระรอ ก็เรามาพูดถึงรสในวรรณคดีไทยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่รส เอ่อ ประเภทที่หนึ่งคือเสาวรจนี ก็ได้แก่การพรรณนาความงามของสถานที่ที่ได้พบเห็นนะคะ ชมอาจจะเป็นชมบ้านเมืองสวยงาม ชมธรรมชาติหรือชมผู้หญิงที่สวยงามนะคะ ต่อไปนารีปราโมทย์นะคะ นารีก็แปลผู้หญิงนะคะ ปราโมทย์ก็คือความปลื้มความยินดี อันนี้ก็จะเป็นบทเกี้ยว เกี้ยวพาราสี หมายถึงว่าจีบ เอาพูดง่ายๆว่าจีบนะ จีบใคร จีบหญิงสาวนะคะ แล้วอาจจะแสดงถึงคำครวญอะไรอาวรณ์ด้วย ประเภทที่สามคือพิโรธวาทัง พิโรธคือโกรธ แล้วอาจจะมีกัดตัดพ้อต่อว่าด้วย ประเภทที่สี่สัลปังคพิสัย อันนี้ก็แสดงความโศกเศร้าเสียใจ คร่ำครวญพิรี้พิไร เอ่อ อย่างในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ย นักเรียนมีทั้งสี่รสนี้เลยค่ะ ครูขอย้ำนะคะ เราพูดถึงรสในวรรณคดีไทยก่อนนะคะ สำหรับรสในวรรณคดีในลักษณะแบ่งรสตามแบบสันสกฤตเนี่ยมีถึงเก้ารสด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้นักเรียนเข้าใจทั้งสี่รสของวรรณคดีไทยก่อนนะคะ ครูก็จะขอพูดรายละเอียดของแต่ละรสนะคะ ประเภทที่หนึ่ง สาวรจนี ความหมายก็คือกล่าวชมความงามของตัวละครในเรื่อง ซึ่งอาจจะเป็นทั้งตัวละครที่เป็นมนุษย์ หรืออ่ะมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์นะคะ หรือสัตว์ หรือสถานที่ที่สวยงามงดงามชมความงามของบ้านเมืองก็ได้ ครูก็จะยกตัวอย่าง ชมความงามของนางเงือกจากเรื่องอะไรคะนางเงือก ค่ะ เรื่องพระอภัยมณี ก็มาดูซิว่า ท่านสุนทรภู่ชมความงามของนางเงือกสาวเงือกสาวน้อยอย่างไรบ้างนะ จนกระทั่งพระอภัยมณี เกือบลืมที่จะหนีนางผีเสื้อสมุทรเลยนะคะ อันนี้บทชมโฉมนางเงือก นางเงือกซึ่งตามพ่อแม่ของเธอมาเพื่อที่พ่อแม่ของเธอเนี่ยจะพาพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยพระอภัยมณีได้เห็นเป็นครั้งแรก ก็ตกตะลึงนะคะ พงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลา ทั้งเผ้าผม ประไพพักลักลัลักล้ำล้วนขำคม ทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวง ขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ดังสุราง นางนาฏในวังหลวง พระเพลินพิศ คิดหมายเสียดายดวง แล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไปนะคะ เอ่อ ความงามของนางเงือกนี้ เมื่อพิจารณาแล้วสุนทรภู่ท่านได้เขียนกล่าวไว้ว่า มองแล้วสวยเหลือเกิน โฉมเฉลางดงาม เผ้าผม เรือนผมก็แสนงามนะคะ ใบหน้าก็งดงามคมขำ หรือดูที่อกก็เปล่งปลั่งเนื้อ ก็คือเนื้อนมไข่เลยล่ะค่ะ มองที่ดวงหน้าขนงก็คือคิ้ว เนตรคือตา เกศก็คือ ผม รวมทั้งมือก็ ดูสะอาดสะอ้านไปหมด ดังสุรางดังดังนางฟ้า หรือไม่ก็เป็นนางอยู่ในวังนะคะ อาจจะเป็นนางฟ้าเหมือนดังนางฟ้านาง นาง นางลำที่อยู่ในวังนะนาง คือนางที่อยู่ในวัง สวยงามเหลือเกิน พระองค์ยิ่งมองก็ยิ่งมีความรู้สึกเสียดาย แล้วก็ต้องตัดใจเพราะว่ากำลังจะต้องหนีนางผีเสื้อ ต่อไปเป็นนารีปราโมทนะ นารีแปลว่าผู้หญิง ปราโมทแปลว่าปลื้ม นารีปราโมทก็คือบทเกี้ยวพาราสี เอ่อ ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยผู้ชายแสดงความรัก ก็จะพูดจาโอ้โลมปฏิโลม ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดความพึงพอใจ เคลิ้ม พูดง่ายๆว่าเคลิ้มตามไปด้วยนะคะ เอ่อ คำว่านารีปราโมทเนี่ยเกิดจากการรวมคำระหว่างคำว่านารี ซึ่งแปลว่าหญิงกับคำว่าปราโมทนะคะ แปลว่าความสบายใจบันเทิงใจนะคะ คำว่าปราโมทนี่ก็เขียนได้สองลักษณะนะคะ เอ่อ อย่างที่นักเรียนได้เห็นอยู่ที่หน้าจอนะคะ ก็แสดงว่าฝ่ายชายเนี่ยจะต้องโอ้โลมปฏิโลมก็คือลักษณะคือเอามือเนี่ยลูบไปตามลำแขนเบาๆแผ่วๆนะคะ เอ่อ ตามแขนเนี่ยจะมีขนแขนใช่ไหมคะ ขนอ่อนๆเนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงฝ่ายหญิงเนี่ยเคลิ้มไปนะคะ ตามที่ฝ่ายชายพูดไปด้วยนะคะ เอ่อ จากตัวอย่างครูก็จะนำเอาเรื่องของตอนที่อิเหนาต้องเอ่อลาจากนางจินตลาเพื่อที่จะไปไปรบเอ่อที่เมืองดาหานั่นเองนะคะ ที่นักเรียนเรียนก็คือศึกกำมังกุหนิงใช่ไหมคะ ก็จะต้องไปรบแล้ว จำใจจะต้องไป นางจินตลาผู้เป็นภรรยาก็ตามลักษณะของผู้หญิงอ่ะก็ต้องเจ้าแม่แง่ เอ่อ เจ้า เจ้าแง่แม่งอนใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้ชายจะไปจริงเหรอไปแล้วจะกลับมาไหม เราก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ น้องเอ๋ยน้องรัก นวลละอองผ่องพักเพียงแขไข งามองค์ทรงลักษณ์วิไล พิษไหนสารพันเป็นขวัญตา พี่หวังจากไมตรีจิต รักร่วมสนิทเสน่หา ควรรือดวงใจไม่เมตตา แต่จะตอบวาจาก็ไม่มี ช่างผิน ช่างผินผันหันหลังไม่แลดู โฉมตรูขัดใจสิ่งไรพี่ เชิญชไม้ชายตามาทางนี้ จะสะบัดเบือนหนีพี่ยาใย นางจินตลาค่ะ กลัวว่าอีเหนาไป เพราะว่าเบื่อนาง ไปหาบุษบาก็คงจะไม่กลับมา เพราะฉะนั้น นางจินตลาก็เลย งอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะของผู้หญิง ต่อไปก็เป็นแสดงถึงความโกรธ พิโรธวาทัง เอ่อ เป็นอารมณ์โกรธซึ่งมีลักษณะของความเป็นมนุษย์ปุถุชนนะคะ จะต้องมีความ รักโลภโกรธหลงนั่นเองนะคะ นี้อารมณ์โกรธนี้จะรวมถึงความขุ่นเคืองใจไม่พอใจ เกลียดเจ็บใจไปด้วยนะคะ เอ่อ รวมทั้งจะเป็นลักษณะของ ทำนองว่าพูดจาถ่อมเนื้อถ่อมตัวว่าเจียมตัวนะ ลักษณะเปรียบเลยว่าจะตัดเป็นตัดตายกันไปเลยแล้วนะนะ เพราะฉะนั้นลองดูที่ว่าครูได้นำตัวอย่างจากเรื่องอะไร แล้วว่าอนิจจาความรัก เพิ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเลยจะไหลคืนมา สตรีใดในพิภพจบแดน ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ด้วยใฝ่รักให้เกินภักตรา จะมีแต่เวทนาเป็นเนืองนิด โอ้ว่าเสียดายตัวนัก เพราะเชื่อลิ้นหลงรักจึงช้ำจิต จะออกชื่อหรือชั่วให้ทั่วทิศ เมื่อพลั้งคิดผิดแล้วจะโทษใคร จินตลาค่ะ ตัดพ้อต่อว่า แล้วก็เป็นลักษณะโกรธที่อีเหนาจะจากไปนะคะ ไปไหน ไปเมืองดาหา ซึ่งมีใครคะ บุษบาค่ะ ต่อไปเป็น เอ่อ รถ สันปังละ อ่า สันปังคพิสัยนะคะ เป็นวรรณคดีที่แสดงถึงความช่วงของอารมณ์โศกเศร้า ความทุกข์ที่จะต้องจากในสิ่งที่ตัวเองรักหรือชอบไปนะคะ เกิดความผิดหวังที่จะต้องสูญเสียหรือพลัดพรากจากไปนะคะ ก็จะมาดูซิว่าครูได้ยกตัวอย่างของ ผลงานอะไรนะคะ เป็นบทโศกเศร้า เอ่อ ความที่จะต้องอะไรอาวรณ์ อะไรอาวรณ์ไม่ใช่คนค่ะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ซึ่งปลูกที่ ที่บ้านขุนช้าง นั้นก็จะแสดง แสดงว่านางวันทองเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องการตามขุนแผนไป เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหาในภายภาคหน้าอีก แต่นางวันทองต้องไปเพราะอะไรคะ เพราะโดนขุนแผนไล่มนต์สะกดค่ะ นางก็เลยไปนะ แต่นางก็ยังอะไรอาวรณ์ก็ล่ำลาต้นไม้ที่นางรักอยู่นะคะ เอ่อ มาดูซิว่านางอะไรอาวรณ์ต้นอะไรบ้าง ลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้ว ทั้งเกศแก้วพิกุลยี่สุน จะโรยร้างห่างสิ้นกลิ่นมาลี จำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบ ก็มีต้นลำดวน มีต้นแก้ว ต้นเกศ ต้นพิกุล ยี่สุนนะคะ ก็เป็นต้นไม้ อ่า จำปีอีกนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม เป็นไม้ไทยแท้ๆนะคะ มีกลิ่นหอม นางวันทองก็อะไรอาวรณ์ไม่อยากไปเลย ฉันอยากจะอยู่กับต้นไม้พวกนี้จังเลย ฉันไม่อยากทิ้งเธอไปเลยต้นไม้ อ่า ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของบทเรียนนี้แล้วนะคะ สำหรับภาระงานในวันนี้ครูคิดว่านักเรียนคงจะต้องนั่งทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ หากว่านักเรียนไม่สามารถตอบได้เลยในสามข้อนี้ มีอะไรบ้าง คือครูจะให้บทประพันธ์นะคะ และให้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่า วรรณคดี บทประพันธ์ที่ครูยกตัวอย่างมาทั้งสามข้อเนี่ย จะตรงกับรสวรรณคดีของไทยเนี่ย รสวรรณคดีไทยเนี่ย ในหัวข้อทั้งสี่เนี่ยอะไรบ้าง นักเรียนอย่า อย่าเพิ่งดูคำตอบนะคะ ขอให้นักเรียนอ่านแล้วลองคิดในใจว่าเราจะตอบถูกไหม ลองมาดูก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่ง นิจจาเจ้าวันทองน้องพี่อา พี่จำหน้าเนื้อน้องได้ทุกแห่ง นิจจาใจช่างกระไรมาแปลกแปลง เอามือคลำแล้วยังแคลงอยู่คลับคล้าย เจ้าลืมนอนซ่อนพุ่มกระทุ่มต่ำ เด็ดใบบอนช้อนน้ำที่ไร่ฝ้าย พี่เคี้ยวหมากเจ้าอยากพี่ยังคาย แขนซ้ายคอดแล้วเพราะหนุนนอน บทประพันธ์เนี้ยผู้แต่งค่อนข้างจะทะลึ่งนิดๆ จากคำว่าอะไรคะ เอามือคลำแล้วยังแคลงอยู่ครับคล้าย ซ่อนพุ่มกระทุ่มต่ำนะคะ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดต่อไปนะคะ ถ้าหากนักเรียนต้องการแปลความหมายให้ละเอียด ตอนนี้เรามาเน้นที่รสของวรรณคดีค่ะ นักเรียนคิดว่าจากตรงเนี้ย ขุนแผน มีอารมณ์แบบไหนคะที่เห็นนางวันทองแล้ว หนึ่ง สอง สาม มาเฉลยกัน เฉลยกันก็เป็นความโกรธค่ะพิโรธวาทังนะคะใครตอบถูกบ้างคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองโอ้ว่าป่านชนี้พระพี่เจ้า จะโศกเศร้ารำจวน หวนหา ตั้งแต่ไปแก้สงสัยมา ไม่เห็นคณิษฐาในถ้ำทอง พระจะแสนโศกสร้อยละห้อยให้ ร้อนราชหฤทัยหม่นหมอง จะดั้นด้นค้นคว้าเที่ยวหาน้อง ทุกประเทศเถื่อนท้องพนาลี เอ่อก็เป็นลักษณะว่าอีเหนาเนี่ยได้ไป เมืองดาหาและไปแก้ เอ่อแก้ต่างอะว่า อีเหนาไม่ได้พานางวันนางบุษบามานะ ก็คือเข้าไปในเมืองแล้วบอกกับท้าวดาหาแล้วท้าวกุเลปันแล้วว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้พานางบุษบาหนีมา หลังจากนั้นก็ เอ่ออีเหนาก็กลับมาที่ถ้ำนะคะที่ได้นำตัวนางบุษบามาซ่อนไว้แต่ปรากฏว่า ไม่เห็นคณิษฐาคือไม่เห็นนางวันทองอ๋อขอโทษค่ะไม่เห็นนางบุษบาอยู่ในถ้ำ ก็เลยเกิดความอาลัยอาวรณ์ แล้วก็มีความโศกเศร้า แล้วก็บอกว่าพี่เนี่ยจะตามน้องหาน้องไปทุก ประเทศทุกป่าพนาลีทุกประเทศเลยเป็นรถของอะไรคะ สัล สัลปังคพิสัยคือความโศกเศร้าถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สาม เพดานดาดลาดล้วนกระจกงาม พระเพลิงพรามพร่างพร้อยสว่างพราย ตาข่ายแก้วปักกรองเป็นกรวยห้อย ละยะย้อย แวววามอารามฉายความงดงาม ความงดงามของ สถานที่ เพราะฉะนั้นชมความงามต้องต้องเป็นรถของอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะชมความงามนะคะสาวรจนี นักเรียนคะสามข้อนี้นักเรียนถูกบ้างไหมคะ ถ้าถูกสองในสามครูก็คิดว่านักเรียนเนี่ย ดีแล้วค่ะถ้ายิ่งถูกสามข้อยิ่งดีมากเลย แต่ไม่ถูกเลยก็ขอให้ย้อนกลับไป ไปศึกษาจากบท ในตอนต้นชั่วโมงนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียน ที่ครูได้ สอนมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ พร้อมกับอย่าลืมทำรายงานใบงานให้ครูด้วยนะคะ อันนี้คือขอร้องนะคะ เพราะว่าครูก็อยากได้ใบงานของนักเรียน เพราะฉะนั้นหวังว่าม สี่ทับหนึ่งและทับสองเป็นเด็กดีนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ ลากันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ